อ้าวคลิปนี้พามาดูนวัตกรรมพ่อใหญ่ศรี แกทำปั๊มลมภาคสนามแบบไม่หนักนะเวลาสตาร์ท มาดูกันว่าเป็นแบบไหน คือเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะฟรีได้ แล้วก็ทำเป็นลูกกลิ้งเตะ
มีเครื่องปั่นไฟพร้อมเด้
เหมือนรถไถเดินตาม เนี่ย
เครื่องปั่นไฟพร้อมไหม
มันจะไม่หนักนะครับ ทำเลยลูกกลิ้งเตะปุ๊บ ดึงให้มันทำงาน ฟาดหมุนหมดเร็วเลย เอาก็ดีแต่
ต้องหาขากระเลียง ขากระเลียงแบบ ออกเลย
แป๊บเดียวล้มเจ็บด้วยนี่ ขายปะ ขายปะ อ๋อแป๊บเดียว มันไปตัดอยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่เขาเอาเครื่องหน่อยแรงกว่านี้มันได้ปะ เอาเครื่องหน่อยแรงกว่านี้ได้ปะ
รอบเร็วเร็วจัดเลยอะ เดี๋ยวมาดูตอนรอบกำลังตัดลม พ่อใหญ่ศรีบอกว่าเครื่องมันจะไม่ดับ แต่ลมมันจะตัดออก ใกล้ตัดแล้ว แกรับ ทำยางนะ รับทำยางนอกสถานที่เตะตัวไหนตัวตัดมันน่ะ โอ้ตัวนี้ มันนี่ดันขึ้นเลยเด้ บ่นี่มันนี่ดันขึ้นมันวะ เอาไปไงขันน้อยไปเครื่องคูโบต้าบ่ได้ดิ โอ้มันซ่า อันนี้มันเร็ว ใกล้เต็มไป เกือบจะเต็มแล้ว แป๊บเดียว อันนี้ใส่งานจริงไหม เอาไปใส่งานจริงไหม เดี๋ยวมันจะตัดเองนะครับฟังเสียง อ๋อ เอาสายไฟมีไว้เห็นยังกันพ่อใหญ่จี สายไฟมีไว้เห็นยัง บ่ท่านเอาออกอ๋อ ล้มออกไปนี่
โอ้ยยังโขกนะแต่ว่าท่านเนี่ยอยู่
เอาคือบ่อยมันตัด
โอ้จังยังโขกนะมันจะหลุดออกก่อนเพี่
โอ้
แหม่
หม้อไฟนี่มันบ่ได้ใส่
บ่ท่านเอาออก
เอาออกเพิ่นบ่อยากให้มันตัดเสร็จแล้ว <laughs> มันบ่ตัดเสร็จแล้วบันดิน
ตัด
ฮะ
ตัด
มันบ่ทันถึงฉีดมันติ
จังว่าผมว่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้สิ
มาท่านว่าเสีย
เอาสิ
อัดอยู่ดิ
มันเนี่ย
ผมอยากเบิ่งอย่างหนึ่ง
อันเจ้าเฮ็ดอันขากระเดียงมาเราดึงมาสิ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้มันหนักเกินไป
มันต้องใช้สปริงต้องใช้สปริงสายพานขาด
โอ้มันตรงนี้ยืดหยุ่น
มันหนักเกินไปพี่เขียว
แม่นหนักเกินไป
เบิ่งไปสิมาลองประสิทธิภาพมันตอนนี้เดี๋ยวผมไปแง่ ผมอยากให้ดึงเนี้ยมันหนักๆจริงสิเอามันขึ้นสิดีว่าเอาเครื่องมัน
คือเก่าติดคือเก่า
ใส่ลองมึงก็ดู
เอานี่ลูกเตียนไง
ก็ยังว่าลองดึงมึง
โอ้ มันให้ค่าว่างเหรอเด็กเนี่ย
มันว่างเลยเนี่ย
บ่อยากให้ลองเห็นเนี่ยกับตาเนี่ยเอาดึงมึงก็ดู
มันติด
เอามันเป็นยัง
มันค่าว่างแล้ว
ดึงมึง
เพิ่น
ปกติเนี่ยถ้าลมมันยังยันอยู่เนี่ยมันจะติดยาก
ปล่อยลงแล้วเพิ่นย้อนสายพานลงแล้ว
บ่เกี่ยวกันกับลมดัน
มันพรบ่เกี่ยวกันอยู่แล้วกับอันนั้น
ก็ยังว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งให้เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งว่า ปกติเนี่ย ปกติเครื่องมันสิดึงยากเด้ค่ะมันลมมันไหลอ่ะ
ผมมันมีขาว่างหรือไม่นี่ไหม
มันหนัก
บ่มีบ่เกี่ยวกัน
รู้แล้วยังว่ารู้แล้ว
มันเกี่ยวกัน เกี่ยวกับแต่เครื่องในเครื่องเพราะว่ามันบ่ได้ โยงกับลูกสูบแล้ว
ทึบ
โอ้ยกูจะตกเนี่ย
นั่นเห็นไหม มันยังมีความหนักอยู่
ตัวนี้มันบ่
มันมีขาว่างเหรอที่เนาะ
ว่า ของจังหวะดึงมันดึงมาได้คนที่ตก คันเชือกขาดกับหัวเสียบเลย
อืม
เร่งเครื่องไป
เมื่อนั้น
เปิดไป
โอ้ย
เมื่อนั้นเพิ่นยังสิ
เร่งเครื่องไป
เออ ได้แล้ว เออว่ะ อ๋อ คือบ่ใส่สปริง โอเค เห็นไหมขาว่าง โอเค คือผมอยากให้สตาร์ทก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาจะสายพานตึงตลอดคันมีลมยันอยู่มันดึงยากบักคักเลยเด้มันหนัก
งานนี่บ่ทันได้แผ่นเหล็กอยู่ครับ
แผ่นเหล็กใส่ปุ๊บอ๋อบีบให้มันบ่ให้มันถือเลย
งานเวลาตึงมันจะออกจากแผ่นเหล็กปั๊บอะ
อ่าโอ
เป็นแผ่นเหล็กล็อกเส้นนี้
้
มันบ่ทันแล้ว
โอ้มันจะมีความเหนือดมันจะว่าบ่มีความเหนือดซอยอีกจักหน่อยสิ
แน่นแน่นครับบ่ทันแล้ว
พญาเขียวนี่กันจักอีหยังดอกนี่ก็ได้
บ่มันค่อยบ่เลียกับไอ้สายพานเด้แต่มันเล็กออกไว้ มันจะมองกว่ากัน
พูดจ้ะ
เนี่ยผมบอก ใครจะเอาไปทำตามก็ง่ายๆนะทำแกนตรงนี้ขึ้นมาเฉยๆนี่ แกนตรงนี้เฉยไม่ต้องไปเจาะไปอะไรเลยไม่ต้องไป ตัดไปแต่งอะไรเลยนี่ครับทำแท่นขึ้นมาแล้วก็ใส่ลูกเตะง่ายๆเลย โอเคครับผม
เขาขายให้ ซื้อมา ประมาณ17,000นอนบ่หลับหมดคืนเลย
ยังก่อ
อยากซื้อเราวัน
เอาหยังโอ้ปั๊มลมอ่ะ บ่มีคนถามซื้อเลยเด้ขายบ่
บ่
เอามีคนถามอีหลีเด้
อ๋อ
คันจะเกิดเพิ่นมีถังลมไหมเฮ็ดให้จักบาทนี่
มันกะ เอาแต่ติดใช้เดือนเมื่ออย่างนี้เอาเครื่องสตาร์ทนี้ไหมเอา8,000เลยเอา15แรงเลย
อ๋อหมู่กันเป็นสตาร์ทมือบ่ต้องมาคุมดึงกังจังกังจังพี่
แมน บริบูรณ์ที่ขายแล้วตะกี้มันเป็นแมงมันมีเลยเนี่ยเรามาขายแล้ว
เอาดัดแปลงได้
เอา คือเขาบ่เปลี่ยนใช้สตาร์ทบ่ได้
มื้อนั้นเพิ่นดึงจนมาหัวดวนเนาะพี่สีไอ้พี่เขียวเสียกหลุด
มันดึงมาดิมันต้องขึ้น เชือกมันสูง ดึงมาเชือกขาด นั่นไป
ได้ซื้อไหมเลยติหรือว่าไปขดไหม
ซื้อไหมเหรอเนี่ยมาใช้เนี่ย
นั่นแล้วเสียถิ่มเลย
300กว่าบาท
เออ ตายตายตาย
เรา เพราะว่าจะสตาร์ทนี่คือสตาร์ทเคียงนั่นแหละสตาร์ทติดเลย
เอาบัดนี้ผมถามบัดนี้ถ้าเกิดผมมีเครื่องคูปตาผมอยากเอาคูปตาขึ้นได้บ่มันรอบซ่า
มันก็เลยตีคือเรา
บ่หมายถึงว่ามันซ่ากว่านี้เออ
เข้าใจอ่ะ มันซ่าบอลเวลายิงล้มมันต้องไปรอมันยิงรอ
ประหยัดอันนี้ประหยัดเป็นคูปตาประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าแต่ว่ามันเสียเวลาความรู้สึก
เวลาเขายิงล้มเขาต้องรอล้มโดน
ยิงล้มมันต้องรอล้ม
เอาเขาทดได้บ่
ทดก็คือเขาทดก็คือเขาเหรอมันน่ะตั้งตึกตึกตึก
เออมันก็เสียงดังตักตักมันแข็ง มันหนัก
โดยมากอย่างสตาร์ทมือน่ะจะไม่ใส่ตัวเร่งตัวอย่างอยู่นั้นแน่นอน
โอเคนี่ก็นวัตกรรม
มาไหมเรา
ตำตำ
อยู่บน
บ่ถ้ามี
ตำตำตำ
ระเบือ
เครื่องคูปตานั่นก็ได้คือกันที่ว่า
คูปตาของผม
เออได้
วันนี้ก็ใส่นี่
มัน
แต่ว่ามันสิซ่าของเพิ่น
ผมใส่แล้ว
อัน
หน่อยนึง
มันบ่ไหล
นี้ก็ใส่คูปตาแล้วนี่
เออมันสิซ่าของเพิ่นหน่อยนึงซื่อ
ซา
มันซ่า
ผมร้องดูแล้วนี่มื้อนี้ผมมาออกใส่นี่นี่มื้อนี้
เราเห็ดใส่เหมือนเหรอดิพะเขียว
นี่ออกใส่นี่ โอ้ยมาโพนสีอยู่ดังอยู่ตักตักตักอยู่มัน
บ่ บ่เนี่ยได้
แม่น
นี่
บ่ได้อยู่เพราะว่าเครื่องมันใหญ่เฮาเพิ่มโมเลอย่างเงี้ย
บ่ได้ใส่บ่
ดิ
บ่ได้พะเยสีลอยร้องแล้วมันแข็ง
ได้ก็บ่มีแฮงบ่มีแฮงดอกบ่ล้มอยู่หนักๆไปแล้วมันบ่มีแฮงสู้รถ
เออ แม่นกะว่าหน้ามันบ่สู้
ฮ้อนมันฮ้อน
คูปตาน่ะ
แม่น
คูปตาข้อดีของมันมีอย่างเดียวคือต้องผ่านเกียร์ มันจังสิทดแรงได้
แม่นต้องทดมันต้องทดเกียร์
แม่นคันที่ดิบๆเครื่องมันเลยเนี่ยมันเป็นเครื่องช่วงชักเหง้าไหม
เทียบเนี่ยมันบ่ได้เลย
มันสิแข็งคือยังมันต้องตัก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 
แต่เจ้าสิกล้าเล่นครับบ่กัน มันลูกทวงมันน่ะมันน่ะสิมาตักตักอยู่น่ะมันลูกทวงสู่ไอ้เครื่องมันฮ้อน
แม่น แม่น แม่น
คันสิเร่งเต้นเลยก็ได้แต่ว่าสิเร่งเลยบ่
ข้อดีของคูปตาก็คือต้องผ่านเกียร์ต้องมีทดเกียร์คันที่ใส่ถังลมก็ต้องเอาเกียร์ลูกนึงขึ้นไปใส่พร้อมมันยังสิได้
คันสิมาเป่ากวางสัวขาวได้อยู่
เออขันเป้ากองได้อยู่
สิมาพ่นสีก็ผมมันแม่มันก็เลี้ยวเลยแล้ว
แม่น บ่ได้ได้อยู่แต่มันซา
หาลม
เออ
หลอดมันซา
ซามันซา
ผมใช้แล้ว
ถามว่าได้บ่มันก็มีคนเฮ็ดอยู่
มันรีบล้มเขาว่าท่าน
ผู้ตาผมเอามาจากเลยผมมาใช้แล้วเทียบคน
ฮะพระเยสี มันก็มีคนเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันซา
แม่นยันมาตัวนั้น ตัวไอ้888เอามาใส่ก็ใส่แล้ว
สูบปั๊มลมอันเครื่องสูบน้ำบ่ได้
สู่ไอ้บินซินบ่ได้
เบนซินบ่ได้รอบจัดกว่า
อันนี้ผมไปยิงยางระเบิดอยู่ในโรงงานข้าวเดียว
คันเขาเพิ่มโมเลขเลย
เอา
บ่เนี่ย
คันเอาเครื่องยันมา3สูบขึ้นได้บ่
แต่
นี่แหละปั๊มลมเนี่ย
ยันมา
3สูบเลยเออ
โอ้จะไปเอาหลายแท้
เอาก็อยากให้มันรอบเร็วเนาะ
บ่ซ้ำนี่ก็เลี้ยกินหรอกนี่กินมันก็ซ้ำนี่
<laughs>
ไปเอาไอ้10 15แรงเขามาใส่จะมันดีจ้ะ
เด้โอ้คันเอา15แรงก็ได้เห็นบ่
คู่ปตาขนาด ครับ คู่ปตานั่นจักแล่น
15
เออถ้าโทรว่าเขาเพิ่มโมเลขขึ้นใหญ่จักหน่อยนี่มันเป็นได
บ่อะไร
มันซาพี่เขียว
เที่ยวผมนี่
เพราะ
มันเล่งแห้งมาเลยมันปั๊มผมนี่พายแหลนหมดนี่เล่งจัง
เพิ่มโมเลขเพิ่ม
แม่นเออ
บ่นี่
แม่น
เล่งปุ๊บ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 นี่ใจไปเล่งแห้ง
มันต้องผ่านเกียร์
พวกเราปั๊มล้มช่วยเมียชิ้นพวกเราล้มหนองปลาเลย
พี่เขียวเข้าใจว่ามันต้องผ่านเกียร์หมายถึงว่าเขาเกียร์ปุ๊บให้เครื่องมันดังตับตับซ่าๆนี่แหละแต่ว่าเกียร์นี่พาเรียนเร็วไปเอง
งาน
มันทดเกิน
รถ
เนี่ยเห็นบ่จังรถเนี่ยมันคือไปได้เอาใส่หลายๆเป็น10 ตันเนี่ยคันลองบ่มีเกียร์มันไปบ่ได้เด้
บ่
ใช้เกียร์ลูกเดียวก็ไปบ่ได้ต้องใช้สอง
เอาดีกว่าก็บ่ติดได้
เอาตัวเวทมันออกกับว่าติด
บ่ลูกช่วงก็บ่ติด
นั่นแหละ
มันไปน้ำหลุกช่วง
แม่ลูกท่วงเป็นตัวขับเคลื่อนมันเขาเอิ้นว่าแรงเฉยแรงเฉย ตัวเวทท่วงมันน่ะเขาเอิ้นแรงเฉยมันช่วงชักยาวไหมคู่ปตาไหม มันอาศัยแรงทอกสูงมันเป็นแรงบิด คู่ปตาเขาเอิ้นแรงทอกแต่ว่าเครื่องสูบน้ำเขาเอิ้นแรงบิดดิ มันบิดแรงบิดสูงรอบจัด
งาน เด็ดสูง
อันนี้แรงทอกเนี่ยในรอบต่ำเนี่ยทอกสูงตอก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 แต่ว่าไปได้บ่ดับ
พอใจแล้วได้ความล้มพอใจครับบ่มีของกินก็สิหาขากินน้ำวัดดอก พอใจแล้วไปผู้เดียวมันสำบายดีไหม แต่ว่าเหลืออย่างเดียวไปรถเทียมมัน
อ๋อ บัดนี้เบิ้ง
เจ้าใส่สำหรับไปยังนั่น
ไปเห็ดเดือนในโรงไฟฟ้า
งานข้างนอกลงไฟฟ้าเด็ก
เบิ้งบัดนี้คันรถผมยางหัวผมเอื้อนต้องไปนะ
ไกลแล้วยังบอกว่าอะไร
บ่ขันอยู่ในแถวสารคามรถดำผู้ใดยางหัวกับพระยศรีสิไปเด้อบัดนี้
โอ้ไปปลายางห้อมทีนี่
แม่นมาออกขอยางดิแต่ว่าท่านรถบกลงผมก็เลี้ยวแล้วตัว บ่เลี้ยวเกียร์แล้วออกข้างนอกอย่างเดียวเด้
งานไฟฟ้านี่รถเข็น
รถเข็น
ขันรถเข็น
ยิงบอกลงบอกลม
ยกขันเรายางไม่ออกไปฟ้าก็เอารถเข็น
โอ้แต่ว่าออกจากเคบีตอนเสียดายรถว่ะมันหนัก เอามาใส่คันนี่
บ่อยใส่ตัวคันที่
เออมันหนักกว่า
บ่คันนี้เทียบแบบตัวนี้ใส่เงินมาทันนี้
ตัวได้อีกเลย
เทียบลูกเบี้ยงใส่ดีแล้วกัน เอามานี่ย้ำว่ายางขึ้นนั่นหรอกซักๆแล้วก็เวียงเข้ามาไว้ มันนี่ก็ยัดเข้ามาเก็บได้ตัวนี้
เป็นเค้นหมุน
เอาหลอกซัก
เป็นขาเค้นหมุน
เอาใส่ลูกปืน
คนดึงเอาแล่นเนาะ
บ่ใส่ลูกปืนไหม
เบิง
เอาเลย
สิว่าฟังบัดนี่สิไปลอกซักอีหยังมันมีมอเตอร์ไฟฟ้ากดเอาซุมือนี่ต่อใส่แบตเตอรี่ยืดขึ้นเลย
บ่
เนี่ยท่านแล้ว
หลอกซักเอาบัดนี้เขาก็ดึงออกมามันก็มือก็มาไว้พี่น้ำมายางขึ้นไปผู้เดียว
เฮ้ ยเค้นนะเค้นไอ้ลอก
มันยางไงเดี๋ยวจะไม่เห็นนี่ยางเขาไปที่น้องฟ้าเมื่อเดือดท่วมหัวเขาไปยาง
ลอกไฟฟ้า 2,000 กว่าบาทกดรีโมทจื
เออ เนียนเราสบายดิเฮ้
ดเลย เสียบใส่แบตซื่อ
มองแบบ
บ่
ๆอยากซักลอกมันเถอะ
มันบ่
เอา
เฮ็ดแบบนี้
ผู้เฒ่าโบราณก็จังซั่นล่ะเพิ่นบ่ยอมรับเทคโนโลยีบ่ปานใดดอก
มันเอาเหล็กออกใส่กันแล้วก็เอาฉากใส่
เป็นแขนกลเขาเอิ้นเป็นแขนกล
ดึงเข้ามา
มันจะอวยมั้งพี่
เขาเอิ้นว่ามันเป็นแขนกลนี่ล่ะซอยในการทุนแรงนี่ล่ะ
บ่ไว้นี่ เอาลูกปืนใส่นี่เอาตุ๊กตามาขันไว้ตุ๊กตาขนาดเล็กจนตอนนี้
แขนกลแขนกลแขนทุนแรงกันล่ะ
ซักขึ้นเพราะอะไรก็เวียงเข้าไปเอาลงได้เพราะไปผู้เดียวได้
แต่ว่าประเทศจีนเฮ็ดลำสมัยก็เฮานะถังลม มันเอาถังลมมาไว้ซื้อล้อรถนี่ แล้วมันก็เอาวินมาไว้ซื้อนี่ เพราะตอนนั้นมันเอาสายพานมาใส่วินแล้วก็ยกแม่แรงล้อข้างนึงขึ้นหมุนเอาเลย
แม่น
ใส่ล้อหมุนเอาเลย
มันใช่ล้อ
ใส่เกียร์ได้ก็ได้เร็วกว่านี้อีก
ปั๊มล้มเขาไว้เขา เอาใส่ล้อ
เขาเอาใส่ล้อนี่เขาจะเอามูเล่เอามูเล่ติดไว้กับล้อ
แต่ว่าหัวคิดเขา ทันสมัยอดลำตัวนี่มั้ย
แม่น
ถอดแค่สายพานออกอย่างเดียว
เขาประดิษฐ์แบบใส่ในตัวเองตัวนี่
แม่น
ติดเครื่องแล้วปั้นใส่เกียร์ซีเขาเดียว
ขึ้นแม่แรงตั้งแต่ล้อนี่เจ้าสิปั้นที่เกียร์ได้เจ้าก็ได้อยากได้ล้มเร็วมันได้ก็ได้ใส่ล้อมันเนี่ยอันนี้ก็ซ้ำลูกท่วงไหมนี่ไหม แต่ว่าเผาขางกับดอกจอก มันก็สิกินขางเดียว เท่านั้นล่ะ เห็นเขาเฮ็ดแต่ว่าคนจีนเขาหัวคิดดี พระยี่เขียวเจ้าคิดว่าถึงเขาดอก
เขาก็ต้องไปแปลงให้เก่งกว่าเขาตัวเนาะ
แปลงยังไงเอาใส่จรวดดิ
แล้วแก่เจ๊งมันเป็นปาฏิสถาน
นี่
ออก ออกเทียมนี่สองออกใส่กันเลยดึงมาไปเดียวนี่ดึงซี่เทียแล้วเลย
บ่เขาต้องคนขั้วไหมคนขั้วย้ายแพ้เขานะ
ไม่ได้
ใครอยากฟังเสียงรถคันนี้ไปฟังในเพจ
คนไทยบ่ได้
TNT รถดังแต่งสวยแห่งประเทศไทยรถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทย ท๊อปแท็บ TNT นะ
มันต้องได้ตัวคันเขาคิด
เดี๋ยวผมลงให้ดู
เครื่องมือประดิษฐ์อ่ะ
ขอบคุณครับ
ไทยบ่ได้